สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่วันสิพามาเบิ่งคอกงัว ซี เอส ที Farm เนาะค่ะ มาตรฐานค่ะ เบิ่งงัวเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอางัวออกคอกเนาะค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายทำของเพิ่นเนาะค่ะ พิกัดเฮากะ บ้านโนนตุ่น ตำบลดอนหัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ มาชมคอกเพิ่นเลยเนาะค่ะ ตอนนี้งัวเพิ่นกะ บ่ได้ออกคอกก็เลยได้มีโอกาสมาชมงัวของเพิ่นเนาะค่ะ มีแต่ตัวงามๆเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ งัวเพิ่นกะมีแต่ตัวงามๆเนาะค่ะ อันนี้ในบริเวณคอกงัวเพิ่นเนาะจ้ะ สะอาด แล้วเบิ่งงัวเพิ่นเนาะค่ะ เบิ่งงัวค่ะ นี่ค่ะเบิ่งงัว อันนี้ อันนี้เป็นคอก คอกนอนของเพิ่นเนาะค่ะ สะอาดสะอ้าน แล้วมาเบิ่งอีกคอก คอกกลางเว้นเพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บ่ทันได้ถามเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นลงทุนกับคอกงัวของเพิ่นแต่ละคอกนี่ประมาณเท่าใด ก็ยังบ่ทันได้มีรายละเอียดจุดนี้เนาะค่ะก็ ให้ให้ชมกันก่อนเนาะค่ะว่าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดถูก ระเบียบเพิ่นเป็นมีระเบียบหลายค่ะพี่น้องมึง สะอาดสะอ้านค่ะคอกเพิ่นนี่ยอมรับเลยว่าเพิ่นนี่ ดูแลคอกเพิ่นได้ดีอีหลี ค่ะเบิ่งงัว มาเบิ่งคอกหนึ่งกันอีกเนาะค่ะเบิ่งเบิ่งอันเอฟเฟียงเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องมาตรฐานอีหลีค่ะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีขี้งัวจำหน่ายพร้อมเด้อค่ะพี่น้องถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะฟาร์มของเพิ่น อันนี้ อันนี้เป็นคอกกลางเว้นเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวราคานี่เฮายังพันได้รู้จักว่า เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเบิดหลายปานใดอันนี้คอกกลางเว้นค่ะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอางัวออกเนาะค่ะ เบิ่งบริเวณเนาะค่ะ เพิ่นจำหน่ายอาหารงัวคุณภาพนำเด้อค่ะพี่น้องถ้าสนใจกะ เดี๋ยวทักมา ถ้าสนใจกะเดี๋ยวทักมาของอันช่องแม่วัน แชลแนลก็ได้เด้อค่ะ อันนี้บริเวณบ้านเพิ่นเนาะค่ะ เบิ่งเพิ่นจัดสรรค่ะพี่น้อง จัดสรรได้ลงโตอีหลีค่ะ ถ้าเป็นหน้าฝนเพิ่นกะเฮ็ดอ่างล้างเท้านำเด้อค่ะ พี่น้องนี่นี่บริเวณนี้เนาะค่ะ บริเวณเขาคอกงัวเพิ่นเนาะค่ะ บริเวณนี้ นี่ค่ะ จัดสรรได้ลงโตอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งต้องขยันอีหลีเด้อค่ะจังสิได้ได้ปานนี้ เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิพาไปชมข้างหน้าฟาร์มเพิ่นเนาะค่ะ ทางเขาทางไปทางมานี่อยู่อยู่แถวใดพิกัดกะบ้านโนนตุนตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ พี่น้อง คอกนี่กะ คอกนี่ก็เคยมาถ่ายทำของเพิ่นเทื่อนึงแล้วล่ะค่ะวันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ก็เลยอยากให้มาเบิ่งว่าเพิ่นจัดสรรปันส่วนแบบใดหาเทียได้ไปเป็นแนวทางของเกษตรกรเนาะค่ะ นี่ค่ะทางทางนี่ก็ทางไปบ้านโคกกลางเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทางก็สะดวกสบายเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่วันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆอีกจักช่องหนึ่งเลยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ